หมายดีมิตรหมอแคนแฟนหมอกองพี่น้องหมอลำครับช่องพยาวันลำเพิ่น Official ครับ บรรยากาศตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งพี่น้องครับทีมงานเฮาบางส่วน กำลังสิเดินทางครับ อันนี้ปัญหานี่ติดสายไฟนี่ครับบัดนี้ สายไฟต่ำ ที่จริงกับว่านาสิต่ำหรอกว่าเป็นดินลักษณะดินถมใหม่ ดินพื้นนี่มันก็เลย ส่งคือสายไฟต่ำครับบัดนี้ งานของหากใส่เวลาอยู่นี่ตั้งโดน เพื่อสิไปได้ รถก็เป็นรถสูงสุคันโดยเฉพาะคันที่ผู้ขาครับนี่แหล้วว่านก็ไปหะ อันนี้มา โอ้อันนี้ต่ำแห้งอยู่ครับคันคันรถคันนี้ติดแล้วแสดงว่าต่ำแห้งของผู้ขามันสูงกว่าหมู่เนาะรถเสาต่ำ เอาคณะไหนนี่
ไอ้
คณะไหนนี่คือบ่ได้
อาจารย์ยักปากเด้อเป็นทีมงานผู้จัดเจ้ายักปาก
คือบ่เมียบ้านคณะไหนนี่ ไปบ่
ไปแล้วจะไปสระแก้ว
ไปน้ำได้บ่
ไปบ่อันบ้านหนองบักฝ่ายวัฒนานครนี่
หนูจะไปสระแก้ว
อนอัว
หนูจะไปสระแก้ว
อนอัวบันเทิงศิลป์
บู๊ยซื้อคณะไหม บ่เป็นได้จ้างแต่
บ่ต้องจ้างไปนับ
เออย่านเจ้าภาพลำบากใจบ่จ้างดอก
เว้ยเจ้ายักปากแห้งมาเป็น
เอออดหัวพอนะ
หนูว่าสระหนูหนูจะเป็นผู้จัดแบบไหนเนี่ย
ผู้จัด
เออ
เว้ยเว้ยเจ้าอย่าปากเป็นผู้จัด
เอาเขาหูจักพ่อตายแล้วล่ะเป็นบ่บอกกันเลย คันผู้อื่นเขาหนีแม่บ้านหมดแล้วล่ะมันว่า
เด้อพี่อภิชาติ
เนาะ
เออ
ถ้าไม่ใช่ผู้จัดเขาก็กลับบ้านแล้วเนาะ
เออ
ทีมงานพี่อภิชาติ
เนี่ยพี่อภิชาติเนี่ยเนี่ย
โอ้ยป้าแม่ได้ดูตอกบัตรแล้วเนี่ยตอนนี้ดูตอกบัตรดูเลิก
เป็นไงพี่น้องเขาให้การต้อนรับดีว่าเมื่อคืนบ่ได้ออกมาเบิ่งช่วงดึกเกี่ยวเลยติ
ดีไหมต้องถามผู้ต้องถามพี่หลี
สุดยอดเลย
บาท
ได้มาอีกว่าปีหน้า
เขากันไหลมาไหลมาไหลมา
มาจ้ะมามา
เอาผู้ใดเดี๋ยวขออนุญาตถามนะผู้ใดที่ว่าเป็นอันผู้หมวดหรือตำรวจนี่ยังรู้จักกับไปบักสัมพันธ์อยู่ติ
เราเราไปไหนเราต้องไปด้วยกัน
เขาเจ้ากลับมันไปตัว
ไปแล้วติ
ใครอ่ะ
ผู้หมวด
เนี่ยที่ว่าเป็นอัน
เขาเจ้ากลับกรุงเทพไปแล้วค่ะ
นี่ หมู่
สวัสดิ์กะลอง
สารวัตรหยังซื้อเล่า
ออกน้ำเลยปะ
บอกได้โพดหมู่กันแต่ว่า
แม่แอนไปบอก
ซื้อว่าอีหยังวะ บ่
สวัสดิ์สุนันท์บ้างค่ะ
สิประมาณนี้แหละซื้อหมู่ผม หมู่ผมที่อยู่บ้านนั่นน่ะมันเป็นบางทีมันคนเสี่ยวหลายหมู่กันรุ่นเดียวกันเลยบ้านเดียวกันมันว่ามันหูจักกันครับเพราะว่าเป็นเสี่ยวกัน
กินแล้วแอดนี่แหละ ค่ะ
มันก็เลยว่าไปถามกันเบิ่งเด้อว่าอยู่ไส
ผู้สาว ผู้สาวเบิดอำเภอเบิดอันตำบล
บ้าน ถ้าจังหวัดใดก็ผู้สาว
เบิดจังหวัด
เออ
หนูบ่หนู
ผู้สาวเก่า
เขาเจ้าหูจักกัน
บ่รู้หรอกตอนนี้หนูรู้แต่ว่าหนูปั่นได้เฮียนหน่อย
หนูหนู
สวัสดิ์สุนันท์บ่ค่ะ
หนูบ่รู้ว่า
เมียน หนูหนู
ค่ะสวัสดิ์สุนันท์ก็เป็นหน้าเป็นหน้า
หนูบ่รู้ดอกหนูใกล้สิหักแล้วว่าติ อายุ
หนูบ่รู้หรอก
เกิดเราเกิดหนึ่งหาบ่
หนูขายบัตรหนูก็เมื่อยแล้ว
หน้าแอดเป็นน้องอีแม่ค่ะ
หนูขายบัตรหนูว่าหนูสิ
แม่นบ่
เออ
บ่ได้เตยล่าล่าเตย
แม่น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 ค่ะแม่ละหน้า
เกิดหนึ่งหาหมู่เดียวกันหมู่เดียวกัน
ค่ะหน้า
หมู่
เฮ็ดได้นี่เบียร์เฮ็ดได้เบียร์อยู่
พี่ตู่มาแถลงข่าวให้ได้จังไหม
เครื่องดื่ม
เบียร์ตั้งอยู่หรือสิ
เครื่องดื่มตาช้าง
ตู่มาแถลงข่าวให้แน่
เพิ่นว่าเพิ่นให้การต้อนเพิ่นว่าเพิ่นให้การต้อนรับดีอยู่พี่น้องมื้อคืนนี่ก็สิเพิ่น
วันนั้นเด้หมู่บ้านก็ไปสาป่าน้อง
ไปสาปลาสาปลาคือบ่เอาปลามาสู่
ปลายังบ่เบิดแอง
ป่ายังบ่เบิดกลับไปนี่ต้องกินป่าอีกนะปลาคอใหญ่น่ะ
หมอลำกินเนี่ย เออไปสาปลามาบ่เอาปลามาสู่หมอลำกินเนาะ
ปลายังบ่เบิดแองอยู่ค่ะไปกินปลาแล้วกัน
เออ
ผู้ใดสิรู้
เฮ้ยเนาะ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองได้พอกันอีก
อยู่ไส
พุทธิกาโอ้ยไม่โอ้พุทธิกายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองพุทธิกา
ปีหน้าพุ่นน่ะ
ปีนี้แล้ว
เฮ้ยพฤศจิกาปีนี้
อืม
โอ้อยู่นี่เห็นบ่ครับ
ลงบุรีรัมย์คนลาดแต่ผมข่อยว่าท่านหาหมองลง
อ๋อ
แต่ว่าลำเพิ่นโจ้ข่อยหาหกเจ็ดในยุคกรุงเทพ
มื้อลำเพลินโชว์อยู่นี่คนหลายบ่
เอาสองพันสองนี้ล่ะ
เอ้
แม่ค้าขายของดีกว่านี้
อ๋อมันเป็นมันเป็นช่วงเที่ยวพอดีเนาะเอาเนาะ
แม่น จังหวะลำเพิ่นโชว์เปิดอยู่ไหมน่ะ
แม่น
ข่อยออกมาในช่วงนั้นน่ะเบียร์ขายเบิดแต่เที่ยงคืนครึ่งหมดเดียวร้อยแต่ว่าประมาณร้อยสี่สิบลังตัว
พู้นแหล้ว สุดยอด
ไอ้
สุดยอด
น้องถามมาสงสารพวกหนูบอ
จ๋า
สงสารเลยอยากได้เงินแล้วก็สู่เอาตัว
โอ๊ย
ไอ้สงสารพวกหนูบอเนี่ย
เนาะ
บ่แล้วคันผู้อ้วนท้วนสมบูรณ์อยู่แม่นเนาะสิไปสงสารหยังคันผู้จ่อยแหบแห้งก็สิสงสารอยู่นั่นแหล้ว
บอเด้พวกหนูน่ะรักแค่ไหน
ไม่รู้แหละหนูใส่แว่นเก็บทรงแล้วตอนเนี้ย
พวกหนูน่ะรักสาวหน่อยแค่ไหน
เออ
พวกหนูรักสาวหน่อยแค่ไหนนี่ตะเว้นขึ้นยังบ่กลับไปนอนเลย
เออยังบ่หนีอะ
แสงตะเวนจ้า
ค่ะ ขนาดแดดปานนี้ยังบ่เข้าร่มอยู่ว่าติ
ทั้ง
เออ ทั้งลำเพลินโชว์ทั้งองค์หญิงอ่ะรักแค่ไหนเนี่ยแดดออกยังบ่กลับไปนอนเนี่ย
ทั้งสองวงอ่ะใช่วงหนึ่งวงสองวงหนึ่งวงสอง
ขนาดแดดปานนี้ยังบ่เข้าร่มอยู่บ่
แม่น่ะรักแค่ไหนเนี่ยต้องมานั่งเฝ้าเนี่ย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 
ว่าแม่หยังว่ามีโฮมให้เขาบออัน
บ่ธรรมดา
รักไหมเนี่ย
เวทีเวทีเก็บไว้แล้วพวกหนูไม่ได้กลับมา
เออแม่
แล้วเพิ่นโชว์กับ
สุง
เนี่ย
ปฐมนี่แหละ
าน
รักไหมเนี่ย
ครับ
อืม
สุงาน
สุดยอดเลยว่ะ
หลาย
มาตรฐานมาตรฐาน
งานมันชนกัน
เออพวกหนูรักแค่ไหนเนี่ย
มันมีหมอลำชนกันปฐมกับไปอย่าง
ซนกับวงไหน ประถมเล่นอยู่ไสครับมื้อนี้
เล่น
รัตนา
ไอ้
เตี้ย
ศิลป์
พวกหนูเนี่ย
กาฬสินธุ์
จิปาทยา
เขาให้ร้อยเขาให้ร้อยเปอร์เซ็นต์พวกหนูเกินร้อยน่ะ
เออ
คิดเบิ้งเลยเกินร้อยสำใดเนี่ย
บ้าบ้าดีเดือด
เป็นบาทแล้วที่ว่าอย่าง
ค่าสำใดเนี่ย
ที่ว่า
ยังจะไปต่ออีกเนี่ย
นาเทีย
จะไปต่ออีกเนี่ย
เราเรียกที่ว่าอย่างแต่คนเมาๆยังเมา
รัตนศิลป์อั่น ไอ้งานฟรีหรือล้อมผ้ามื้อนี้เก็บเก็บสังกะสี
เลย
ฟรีฟรีให้เราผ่านมาซื้อ
รัตนศิลป์น่ะ
ชีวิตหนูเนี่ยมันมันสุดยอดอีหลี
สงสัยฟรีวะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรไม่ใช่
เนี่ยเอาต่อได้ป่ะเนี่ยสร้างตรงนี้เล่นตรงนี้ต่อได้ป่ะเนี่ย
เราไม่พูดคำว่ากินพวก
บ่ได้เจ้าภาพเพิ่นสิท่า
นี่นะบอสนี่เนี่ยจะพาเพื่อน
จะ จะว่าสิทาบ่
บ่เจ้าภาพทางพุ่นแหม
เออก็จะแล้วก็พอกันห้าหก
เจ้าภาพทางหนองบักไฟพุ่นแหม
แล้วไอ้เก็บไป ไม่อันนั้นวงน้อยนะพี่อา
เนี่ย ไอ้ ไอ้เจ็บไอ้เจ็บไปเลยป่ะ
ไม่ดอกวงสองวงสอง
ไอ้เจ็บไปเลยไหมเดี๋ยว
บอละมือมาใหม่อีกนะ
เดี๋ยวเขาก็มาลงอีกปีหน้า
เปลี่ยนแต่วันที่ตั้งไว้นี่ล่ะ
เออ
เปลี่ยนแต่วันที่
ปีนา
บอญาติเขามาลืออ๋อ
เออเปลี่ยนแต่วันที่คนบ่ฮื้อดอกลมแล้วสิฮื้อ
บ่แม่นตอนนี้สงสารเจ้าของที่สุดเลยเพราะว่าแดดมันออกไง
ไม่ใช่อย่าใช้คำว่าสงสารใช้คำว่าสภาพ
ป๊าดสงสารเจ้าของก็บ่เข้าร่มแหมบ่เข้าฮอดร่มแหมไปเข้าร่มไป
นี่ยังเนี่ยปุ้ย
บ่มีผู้ใหม่เขา
เบียร์ดิสเบียร์
กินมาเลย
เบียร์แต่บอแล้วเขากินไม่เป็น
บรรยากาศผู้จัดทีมงานผู้จัดพี่น้องเพิ่นว่า
ถ้าคนใจรัก
ไคแหน่อยู่บ่
ไอ้ไอ้สิไปใส่ถ้าคนใจรักอีกถึงเวลา
แม่นอยู่สุดยอดสุดยอด
หนู แสบอยู่สิเปิ้ง
ทีมงานผู้จัดพี่น้อง นะครับเดี๋ยวงับรถให้เพิ่นก่อนครับ สิรถบัสสตาร์ทเครื่องแล้วพี่น้อง ติดเครื่องสตาร์ทเครื่องแล้วรถบัสเนาะไปสิเดินทางแล้วครับ บ้านหนองหมากไฟวัฒนานครครับ แม่งแม่งแม่งมึงขึ้นไม่ยังแม่ง จับดีๆนะหำ จับดีๆจับดีๆจานแม่ง มือเศร้ามือสองครับ ผู้ซอยจานมอด อ้วนยัง ยังหลายคนบ่ทันบ่ทันซื้อแนวกินน่ะ
นี่ละอยู่จะเอาจังไงล่ะ
เขาเจ้ามาซื้อได้บางมื้อเพิ่นสิไปแล้วเด้
เอาไหม
สิเก็บแล้วติอย่าฟ้าวเก็บ หมู่อันนี่ของตะเก็บของแล้วไว้เนี่ยเขาสิมาเขาสิย่างมาเบิ่งอยู่
ก่อนนะได้พ่อเอาเหมา
เออ
ว่า
อาจจะเข้าก่อนถ่ายเข้าก่อน มื้อแลงมีบ่นี่ไปไสต่อ
บอยบอยเด้
ฮะ
ใช่บอก
บอยสิริชัย
อยู่ไสเล่นอยู่ไส
คืองาน ครบเลย
อยู่ไส
บอยอยู่บ้านนั่นไกลหน้า ว่าปี
โอ้ ไก่นาว่าปีมีอยู่ติมีบ้านไก่นาอยู่ติ
แม่น
นี่เราไปหน้าวัด
ว่ามันไก่นาเสลภูมิบ้านพ่อใหญ่รุ่งโรจน์
เราก็ยี่สิบหกนี่เออยี่สิบห้าอีสานนครศรีอยู่กำมะลาไสย
เอาบ้านหมู่เจ้านี่มามักอีสานนครศรีคักแต่
เนาะครับ
ว่ามัน เออ ว่ามันลงมาแถวเก็บตัวนี่จนว่าร้อนแล้วติ
เดือนเดือนพฤษภานี่
ไปเสนอลำเพิ่นโชว์มาได้ลำ
สิบกว่างาน
บุญบั้งไฟ
เพิ่นโชว์มา
งานอยู่ละเอียด
ป๊าดอยู่หม้องนี้เห็นไหมคนมักอีสานนครศรี
สิบกว่างานมีมีแต่อีสานนครศรี
อืมสุดยอดเลยว่ะ
มาครับ
เขาเจ้าเวลามักก็มักคือจั่งปีอั่นปีแห้งคอคำดังนั่นล่ะเที่ยวไปเล่นอยู่บ้านกุดหว้านี่บ้านอาจารย์หนุ่มผู้ไทยนี่ปีหนึ่งสามเที่ยเนาะ
มันเป็นดวงของเขามือเดือน
เออเขาเจ้ามัก
ดวงของเขา
ป้าข่อยเบิ่งอันคิวงานการแสดงเขาหมู่บ้านนี่ ป้าสิบกว่างานไหมจังหวัดเอ็ดไหม
อยู่เขียนละเอียดเลย
เสนอว่าลองเอาลำเพิ่นโซ่มาเมืองแม่กับ อลังการเดียวลำเพิ่นโซ่กัน
เออแม่นอยู่ ปีหน้าแฮ่งสิจังกว่าเก่าอีกแล้วเว้ย ไอ้บุญบั้งไฟติที่ที่ว่าซุมกันแหม
แม่นค่ะปี แม่นปีหน้า
ปีหน้า
ปีอันปีนี้ได้แปดแสนเศร้าหมอลำแปดแสนเศร้าหมอลำวง
อืม
จ้างแพงกว่าหมู่
ไทยบ้าน จ้างแปดแสน
เออ
จ้างแปดแสน
เออ
แปดแสนเศร้า
แปดแสน
แพงแพงกว่าหมู่ติ
แพงกว่าหมู่แปดแสนเท่า
ราคาสองแสนกว่า
อ๋อ
จะซื้อแปดแสนเศร้า ปีนี้เพิ่นว่า
กะกี้กะกี้ล็อกแปดแสนเป็นของสนุกสิงห์มาศเด้ ปีนี้เปลี่ยนหรือมันเปลี่ยนชื่อใหม่หรือมันคนละอย่างบุ
ล็อกอันนี้แปดแสนเศร้าครับครับ ไปยี่จ้างร้อยไหม
บรรยากาศ เอาไปยี่ร้อยเฮ็ดติ
เออไปยี่ร้อย
ครับพี่น้องครับบรรยากาศล่าสุดตอนนี้ครับทีมงานเฮา เก็บของใกล้สิแล้วล่ะครับเหลือแต่ทีมเวทีครับ ทีมรถบัสก็กำลังย่อยๆงับยางง่าย ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีบ๊ายบายพุทธคุณ